โอเคขอขอกล่าวสวัสดีคนด้วยครับกับแผงครับวันนี้ครับผมน่าจะมาสอนวิธี ให้ให้ Roblox กับ jailbreak ลื่นขึ้นเองนะครับใช่ครับ เริ่มได้เลยไปที่ Roblox ครับ <coughs> เสียงผมอาจจะเป็นเป็นประมาณนี้แหละ ผมไม่ค่อยพูดดังเท่าไหร่ ไปที่อ๋อใช่ไปที่สามจุดนะครับ ไปการตั้งค่าไปเลือกอันที่สามครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งโอเค ผมใส่รหัสแล้วครับให้ปิดไว้แซดเลย ใครใครมีไวแซดใครมีไว ใครที่มีไวแซดปิดเอาไว้นะครับใครมีไวแซดก็ออกเลยเลยครับ โอเคปีนี้ ไปที่ jailbreak นะครับ เขาเข้าเกมแป๊บหนึ่ง โอเคที่ผมเข้าเกมมาแล้วมาแล้วนะครับ ไป ไปไปที่การตั้งค่าครับนี่อยู่นี่อยู่ใกล้รูปเงินครับ เลื่อนล่างอ๋อไปเลย ตอนนี้มันติดที่ถูกไปอยู่นะครับให้ปิดอันนี้เลยสองอัน แล้วด้านล่างมาปิดนี่รอบหนึ่ง สองอันเลย นี่ไงครับ jailbreak จะเลื่อนขึ้นประมาณนี้นั่นเองลองดู ซี พี ยู อยู่ประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวไปเลย ให้ให้ปรับ ให้ปรับนี้เป็นกราฟิกประมาณนี้ด้วยเดี๋ยวขี่รถให้ให้ดูเลย เพราะว่า jailbreak เนี่ยให้เวลามือมือถือต่ำๆเนี่ย รถอาจจะสั่นประมาณนั้น เดี๋ยวผมขี่รถให้ดูเลยเดี๋ยวขอไปรถแป๊บโอเคตัวนี้ที่ผมออกแล้วครับผมจะปาไปที่รถเลย มันอาจจะสั่นอยู่ไหม นี่อาจจะสั่นประมาณนี้เลยผมมีวิธีให้กดคันเร่งกับกดที่หมุนๆนี่ด้วย ให้กดพร้อมกันเลยแล้วก็ขับขับไปเลย เนี่ยนี่คือวิธีแก้ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะพาไปรถที่มันสั่นกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวขอข้ามแป๊บนึงมาแล้วครับ เข้าไปเลย มันมีมันมีรถตัวดีเลยผมบอกให้ เทสลา เข้าไปนี่รอบนึง แต่งรถ เนี่ยนี่ตัวดีเลยบอกให้ทุกคน ที่ผมจะทำให้ดูเลย นี่ผมจะไม่กดที่หมุนนะ ดูครับทุกคน โอ้เห็นมันสั่นนะครับนั่นแหละ ต้องกดที่หมุนๆนะครับ ถึงมันจะหยุดสั่น แค่นี้ขอตัวลาไปก่อนขอสวิธีแก้ครับ ลาก่อน